ย้ำอีกทีหนึ่งว่าย้อนกลับไป เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้ว เอลขอมาเป็นผู้อาศัยอยู่ในดินแดนปาเลส ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ที่กาซาในเวลานั้นเนี่ยในประเทศไทยได้รับข้อมูลข่าวสารเพียงแค่ด้านเดียวคือฝั่งตะวันตกนะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เกิดจากความตั้งใจแต่เกิดจากกระบวนการในการศึกษาด้านนิเทศศาสตร์ของประเทศไทยซึ่งณเวลานั้นเรายังไม่รู้เท่าทันว่าการปั้นแต่งข้อมูลเพื่อที่จะบิดเบือนความจริงในโลกตะวันตกที่มีการกระทำต่อกลุ่มชนหลายกลุ่มมันถูกบิดเบือนไปวันที่บางมัดได้นำเสนอข่าวเวทีนิวส์นั้นเพราะว่าณเวลาในช่วงแรกๆมีคนที่อคติด้วยการรับข้อมูลข่าวสารด้วยความบิดเบือนมาอย่างมากในประเทศไทยนั้นก็ยังไม่มีใครที่กล้าออกตัวในการที่จะเผยแผ่ความจริงในช่วงแรกๆนั้นเนี่ยก็มีการต่อต้านเป็นการตอบโต้จะมีติ่งเอลเนี่ยนะครับได้เข้ามาทำการรบกวนในรูปแบบของการคอมเมนต์เนี่ยจำนวนไม่น้อยเหมือนกันครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนว่าผมมีเป้าหมายเพื่อที่จะตอบคำถามกับอัลลอฮ์เพื่อที่จะสร้างความจริงให้เกิดขึ้นในสังคมไทยก็ได้ทำมาในระยะเวลาหลายเดือนนะครับมีพี่น้องติดตามข้อมูลอีกด้านจำนวนมากจริงๆแต่ว่าหลังจากนั้นประมาณสักหกเดือนได้นะครับก็เริ่มมีพี่น้องท่านอื่นๆทั้งเป็นพี่น้องมุสลิมและพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยก็ได้เริ่มมาเปิดมุมมองที่กว้างขึ้นแล้วก็ได้มองเห็นภาพที่ชัดขึ้นว่าความจริงนั้นคืออะไรก็เลยถือว่าผมเองก็เหมือนกับมีตัวแทนในการที่จะทำส่วนนี้ไปแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยเรียกว่าในประเทศไทยมีการรับรู้มากขึ้นท่าทีของโดนัลด์ทรัมป์ที่ไม่ได้เป็นการแอบทำมันซามแบบเปิดเผยนะคุณผู้ชมเขาเองก็พูดชัดว่าเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะ take over พื้นที่ที่กาซาไอ้ความคลุมเครือมันก็เลยกระจ่างว่าอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองซึ่งต่างจากไบเดนนะครับท่าทีต่อหน้าก็แบบอย่างนึงลับหลังก็อย่างนึงบอกว่าเอ้ยไม่สนับสนุนหรอกฉันไม่สนับสนุนแต่ว่าแอบอนุมัติงบประมาณเนี่ยจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะสนับสนุนการกระทำของเอลต่อเจ้าของแผ่นดินนะครับทำให้ชาวโลกได้มองเห็นภาพที่ชัดขึ้นยังไม่พอครับจริงๆข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยยังมีอีกว่าเอลเนี่ยโดยเบนจามินบอกว่ายกให้เลยครับไม่ต้อง take ซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งว่าย้อนกลับไป เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วเอลขอมาเป็นผู้อาศัยอยู่ในดินแดนปาเลสอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับซึ่งจะมาบิดเบือนกันทีหลังยังไงเนี่ยมันสามารถงัดหลักฐานมาเนี่ยแล้วก็ให้เห็นได้พอเขาเข้าไปอยู่ในพื้นที่เขาก็เริ่มตั้งตัวเองเป็นรัฐขึ้นมาโดยอาศัยนานาชาติเนี่ยเข้ามาเป็นการสนับสนุนให้เกิดการตั้งรัฐขึ้นมาเมื่อเกิดการตั้งรัฐเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีอาณาเขตสิก็มีการตีขอบอาณาเขตไว้แต่การตีขอบอาณาเขตไว้ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่มีการรุกคืบหมายความว่าเขาไม่ได้พอใจเฉพาะแผ่นดินที่มีการตกลงกันไว้เขาก็มีการรุกคืบด้วยการที่จะขับไล่ประชาชนที่อยู่นอกเขตไปเรื่อยๆอันนี้เขาทำมานานแล้วพอมี ยู เอ็น ขึ้นมาก็มีความคิดว่าเอ้ยงั้นตีขอบดีกว่าไม่ใช่ขอบเดิมที่มีการคุยกันไว้ครับแต่เป็นพื้นที่ที่มีการรุกล้ำพื้นที่ชาวบ้านชาวปาเลสเนี่ยไปเยอะแล้วอ่ะโอเคกำหนดเขตแดนใหม่หลังจากมีการกำหนดเขตแดนใหม่เนี่ยจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยหลายสิบปีก็มีการรุกคืบโดยการขับไล่ชาวบ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่การเข้าไปโดยการขับไล่ชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ไปแบบเรียบร้อย คุยดีๆ ไม่ใช่นะครับ แต่ไปด้วยการใช้กำลัง โดยการสนับสนุนยุทโธปกรณ์จากอเมริกา นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความเจ็บช้ำความปวดร้าวต่างๆ จึงเกิดผู้ที่ตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนปาเลส และกลุ่มนี้เนี่ยก็คือลูกหลานที่สูญเสียพ่อแม่ในขณะที่ถูกขับไล่ออกจากบ้านของตัวเองนี่แหละ นี่คือของจริง นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น